สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรสวัสดี เอฟ ซี หลาคุณอิงครับผมวันนี้สวัสดี เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนพี่น้อง วันนี้เราพบกันอีกคลิปหนึ่งคลิปนี้เราพูดถึง รางวัลนำใจครับรางวัลนำใจที่อีหลาคุณอิงเข้าที่ได้ไปทัวร์คอนเสิร์ต ครั้งแรก ครั้งแรกของชีวิตของน้องแล้วก็ แล้วก็ครั้งแรกที่ร้องเพลงอ่าอยู่ต่างประเทศครั้งและครั้งแรกที่น้อง ร้องเพลงอยู่นอกประเทศไทย แล้วก็ครั้งแรกที่น้องได้ติป ได้ติปรางวัล ที่อยู่นอกประเทศพี่น้องบ่ธรรมดาครับพี่น้อง น้องได้ติป อยู่นอกประเทศเนี่ยเมื่อคืนนี่ว่าอาญะเต็มกระเป๋าเลยว่าซั่น บรรยากาศได้นี่น้องได้เต็มกระเป๋าพี่น้อง สองแสนครับสองแสนเยนพี่น้องสองแสนเยนนี่บ่ธรรมดาเลยพี่น้อง อ่าหมื่นเยนก็เท่ากับประมาณ สองพัน สองพัน เศษๆ สองพันสามร้อย นะพี่น้องเนาะตามเขียนเงิน แต่ณตอนนี้ สองแสนก็ประมาณอยู่ สี่หมื่น กว่าบาทพี่น้องบ่หัว อ่า สี่หมื่น กว่าบาท สี่หมื่น กว่ามื้อแรกที่น้องไป สี่หมื่น กว่าบาทนี่ล่ะ แต่ว่าเศษเท่านั้น อ่าแอดกับบ่บ่พี่น้องก็ไปอ่า คูณเอาเองนะครับเพราะว่า นี่เฮาโดยเฮาผู้เฮาเว้าโดยคร่าวๆพี่น้องว่า สองแสนเยนพี่น้องไอ้สองแสนเยนเมื่อคืนนี่บ่ธรรมดาทิปมื้อแรกน้องได้ไป สี่หมื่น ต่างประเทศ ก็ประมาณ สี่หมื่น กว่าบาทไทยเนาะครับเนาะโอ้อุ๋งอิงนี่ปังครับพี่น้อง สุดว้าวเมื่อน้องได้ เมื่อน้องได้ทิป อ่าไปโกยเงินเยนขนาดนี้ขึ้นมืองานแรก คืนแรก แล้วก็ครั้งแรกชีวิตของน้องที่น้องได้ไป อ่าทั่วต่างประเทศแล้วได้เงินต่างประเทศมาพี่น้อง ถือว่าน้องกะ ปังครับปังมากอุ๋งอิงสามารถได้ เอาเงินต่างประเทศมาเข้าประเทศไทยครับพี่น้องกะบรรยากาศการน้องนับเงินนี่ เห็นหน้าน้องแล้วหน้าอุ้มอิ่มอกมีความสุขอย่างแอดนี่ก็มีความสุขเพราะว่า หายเหนื่อยครับเมื่อหายเหนื่อยเมื่อเขาไปเที่ยวน้ำไปเห็นงานน้ำก็หายเหนื่อยเพราะว่า สิ่งตอบรับ ก็ดีครับละสิ่งตอบรับดีสิ่งตอบรับดีเพราะว่า ทั้งติป ติปนี่คือเป็นติปมือพี่น้องติปมือเพราะว่าอาจมาไล่คือบริของคือบ้านเฮาเนาะเพราะว่าเขาบ่ได้เตรียมไว้ มันเป็นเงิน ของ เอฟ ซี ให้ครับของ เอฟ ซี ให้คือเป็นเยนเลยบ่ได้เป็น ที่ว่าโอนให้แล้วก็ของบ่แม่นครับ เงินที่ เอฟ ซี มาเที่ยวเนี่ยเอายื่นให้ยื่นให้ กับคนไทยอยู่ ญี่ปุ่นก็ให้การต้อนรับแบบอบอุ่นพี่น้องน้องก็ เห็นบรรยากาศการงับเงินน้องแล้วก็เห็นหน้าน้องมีความสุข แอดอย่างเฮาก็ มีความสุขไปนำพี่น้องเพราะว่าอุ๋งอิ๋ง น้องไปต่างประเทศครั้งแรกน้องอาจจะกังวลเพราะว่าพี่เลี้ยงก็บ่ได้ไปสะเว้าแบบใดสะลองจังใดดีที่มีพ่อโจและทีมงานที่ให้คำปรึกษาที่ดีครับ นี่ก้าวแรกของน้องต้องแกร่งขึ้นพี่น้องเพราะว่าน้อง ต้องพัฒนาอีกเพราะว่าต่างประเทศ ไปหาเปิดประสบการณ์ใหม่เพราะว่าอุ๋งอิ๋งกับว่าเป็นน้ำบ่เต็มแก้วน้องก็ อาจจะสิ่งที่บกพร่องอาจน้องอาจจะว่าปรับปรุงเพราะว่าหนึ่ง เขาก็อาจจะเห็นแล้วการน้องก็ ในบ้านนางเอกเนาะครับเนาะน้องยังบ่ทัน entertain บ่ทันเก่งปานใด อ่านเว้าการจาน้องก็จะฝึกอีกหน่อยหนึ่งเพราะว่า เรื่องลำเรื่องเสียงเรื่องการแสดงบ่ต้องห่วงครับน้องขาดคือ อ่าน้องยังฝึกเรื่องการพูดการจาการ entertain หน้าเวทีอยู่น้องอีกจักหน่อยน้องก็สิเก่งครับพี่น้องก็ฝากกำลังใจให้น้องนำครับ คลิปนี้ บ้านนอกเอาความ อ่าชื่นอกชื่นใจที่น้องได้ทิปครับแต่ทิปหลายสองแสนกว่าสองแสนเนี่ยพี่น้อง มาบอกพี่น้องฟังครับว่า อุ๋งอิ๋งทั่วต่างประเทศรอบนี้คืนแรกนี่ ได้สองแสนกว่าเยนแล้วขึ้นต่อไป เข้ามาขับกันว่าน้องจะได้หลายปานใด น้องอาจจะมีแรง บันอ่าแรงอ่าเฮ็ดงานต่อครับเพราะว่า เอฟ ซี ก็ ถ่าหลายนะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ ไว้ส่ำนี้นะพี่น้องเนาะคลิปหน้าเฮามาเว้ากันใหม่ว่า ลามต่อไปน้องจะไปทางใดแล้วก็บรรยากาศเป็นจั่งใดเดี๋ยวแอดจะเอามาเล่าพี่น้อง ฟังว่าพี่น้องคิดเห็นจังใดก็คอมเมนต์มาได้เด้อครับเด้อว่า อีหล่าเข้ามาต่างประเทศคราวนี้เป็นจังไดแน่ คลิปนี้ก็ เอาไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องบ้านนอกออนชอนนะครับเด้อ สิ่งข่าวดีๆข่าวนั้นก็จะได้ นอกอ่าบ้านนอกสำหรับพี่น้องฟังคลิปนี้ผมมีอย่างหลายพี่น้อง สวัสดีครับ